สวย โอเค big win ไปก่อนเลย 1,200
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็เจอกับผมเฮียปองนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Opera Dynasty นะ สาวงิ้วนั่นแหละเอาทุนมา50นะทุกคน ขอเปิดไป3เลยแล้วกันมา วันนี้ก็ชิวๆครับเรื่อยๆแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูอยู่นะ เฮ้ยโอเคฟีเจอร์ธงมาสวยดิธงแดงครับตัวแพงตลอดมา โอเค สวย ตัวแพงมา มาสาว มาหน้าผู้หญิงอะแถวแรก เอาแล้ว โอ้ไวจัดเลยวันนี้โอเค สวยงาม สวยงามครับยังไม่ถึงนาที บวกมาขนาดนี้ครับ โหดจัด โอเค ก็ใครที่ดูอยู่นะอยากให้เล่นเกมอะไรอยากให้ใส่เกมอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวไปจัดให้นะ ช่วงนี้ก็เบื่อๆนะเล่นแต่เกมเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวมีเกมใหม่เข้ามาเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะ สำหรับสายเกมใหม่เอ้ามาอีกแล้วครับธงน้ำเงินทีนี้ สวยดิ เอ้า โอเค ไปต่อ งิ้วช่วงนี้ก็หมุนช้ามากเลยนะตั้งแต่อัปเดตใหม่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยมาเล่นนะ แต่วันนี้มีคนบอกว่ามันกลับมาแล้วก็เลยมาดูซะหน่อยนะ โอเคนาทีกว่าครับผม รอ3นาทีนะเดี๋ยวเราจะเปิดเทอร์โบกันนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้ เอ้ย อ่ะ โอ้โหจะเหนียวไปไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหดูดคืนหมดเลยทีนี้ โอเค ไปครับเทอร์โบเลยแล้วกันไม่รอ3นาทีละ โอเคเข้าครับโอ้โหเทอร์โบนี่มันของจริงจริงๆเว้ย ไปครับ แบบนี้เข้าฟรีนานนานโขอยู่ โอเคนานอยู่ ถ้าธงมานะนานเลยนะทีนี้ โอเคธงแดงมาครับ ชอบธงแดงที่สุดบอกเลย โอ้โหไม่มีตัว เป็นไปได้ไงเนี่ย โอเคแหม่มมา สองหมุน โอเครอบแก้ตัวว่ะธง
2倍
มีมาอีกครับบอกเลยเข้านาน สวย
6倍
สวย
8倍
โอเค big win ไปก่อนเลย1,200อาดี มาอีกหนึ่งชุด โบกไป
2倍
โอ้โหไม่มาได้ไงวะ โอเคมีธงมาไหม โอเคเราจะเพิ่ม bet เป็น50เลยนะ มา เอา feature มาครับธงแดงโบกสะบัดไปก่อนเลยโอ้โหลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเค สวยครับวายติดมีไหม โอ้ตัวถูก โอเค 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 เฮ้ย โอ้ได้เยอะกว่าเมื่อกี้นะ โอ้ แต่เสียดายนะมันไม่มีตัวคูณนะข้างนอกอะนะ โอเคเบ็ด100ไปครับ ก็อย่าลืมเปิดเทอร์โบนะ บอกไว้เลยเทอร์โบแบบช่วยชีวิตอะ ธงมา โอเค5ตัว ได้อยู่นะ5ตัวเนี่ย โอเคได้ธงแดงครับรอบนี้เปิดมาดีมาก โอเคบอกไป
2倍
โอเค
4倍
โอเคธงฟ้าราคาประหยัด โบกไปครับ โอ้แล้ววายมาอยู่นี่ โอเคยังดียังติดอยู่
6倍
เฮ้ยโอ้โหวายอยู่ตรงนู้นยังได้อะคิดดู
10倍。
โอ้โหโหดเกิน โอเค 4,900 เอาเรื่องครับทุนน้อยนะคลิปยาวนิดหน่อยนะวันนี้ อ่ะธงมาครับ ไปวายสวยๆสวย โอเค มาอีก6หมุน ธงแดงมาบอกแล้วครับเข้า scatter นานครับเกมนี้ โอเคใครดูอยู่ก็ย้ำไว้เลยนะเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอเค ธงแดงมาอีกครับ สวย โอเครองเท้าต่อ นั่นแหละของจริง โอ้โหหมื่นแล้วอ่ะ 3,900 ครับ วันนี้ก็ชิลอยู่นะทุกคนนะเพราะว่าแบบไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยนะ ได้เรื่อยๆเลยโบกไปดิ โอเคใช้ธงอีกโอ้โหนานมาก กี่หมุนวะเนี่ยวันเนี้ย โอเค มาอีกเฮ้ย เฮ้ยเกินไป โอ้โหมาอีกธง จะหมดไหมเนี่ยวันนี้ โอเค โอเคโอ้โหเปลี่ยนเป็นวายด้วยครับ โอ้โห 17,000 กอไปเลยแล้วกันบอกแล้วครับวันนี้คลิปนานมาก ธงมาอีก2ผืน เฮ้ย เกือบ20ทีแล้วมั้ง โอเค ไปธงแดงต่อครับโบกไป มาอีก โอเคโอ้โหติดโดนวายด้วยมาอีก 1,400 โอเค ไปครับ3หมุน มาอีก2ธงเฮ้ย เฮ้ย เกินไป โอ้โห แล้วมาตัวแพงอีก โอ้โห เบ็ดร้อยนะเนี่ย
2倍。
ติด โอ้บอกแล้วไงก็ติด โอเค2หมุน โอ้ ไม่จบสักที โอ้โห
2倍。
โอ้ มาอีก โอ้
4倍。
มาอีก2โอ้โห โอเค เกินครับวันนี้เกิน
2倍。
โอเค
4倍。
โอเค
6倍。8倍。
มาอีก2,000ไปครับ อีกธงหนึ่ง ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
2倍。4倍。
โอเค
5倍。
โอ้มา40,000แน่เลยทุกคน
8倍。
เยอะเกินวันนี้ โอเค จบ โอ้27หมุนนะทุกคน ดู27หมุนนะเกินไป โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ กับสาวงิ้วของเรานะ วันนี้ก็โอ้โหหมดเกิน27หมุนนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องกันไว้ด้วยแล้วกันนะ ก็สุ่มให้เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย